ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา เพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อใช้ป้องกันโรครากเน่าของพืชนะครับผม มาดูนี่ครับ นี่คือหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนกันเลยนะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ในการเพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ก็จะมี ข้าวข้าวสวยสุกนะครับถุงนี้ก็ประมาณสองขีดนะครับ ถุงหนึ่งก็ถ้าทำขยายเชื้อแล้วก็จะผสมน้ำได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีหัวเชื้อหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับนะครับ หาซื้อได้นะครับ แล้วก็ไปขอที่เกษตรจังหวัดหรือเกษตรอำเภอได้นะครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับไว้ล้างมือนะครับ เวลาเราขยายเชื้อมันต้องอ่าสะอาดนะครับ แล้วก็มีเข็ม นะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะขยายเชื้อเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็มาล้างแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเทเชื้อใส่ข้าวเลยนะครับผม อ่ะอย่าลืมล้างมือก่อนนะครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ โอเคเพื่อความสะอาดนะครับ อ่าพอดีผมไม่ได้ใช้สเปรย์นะครับ โอเค นี่ครับข้าว เราเตรียมมาแล้ว นี่ครับหัวเชื้อเดี๋ยวเราจะเทใส่ข้าวนะครับ เทไปสักสองสามสามครั้งนะครับผมให้เชื้อมัน ลงไปในข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดปิดถุงก็เขย่านะครับผม โอเครัดให้แน่นนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเขย่านะครับ เขย่าให้เชื้อเข้านะครับผม ให้เชื้อเข้ากันกับข้าวนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรา ใช้เข็มเจาะนะครับสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ รูนะครับเพื่อให้มีอากาศเข้าไปบ้างนะครับผม นะครับเจาะไปเลยครับผมให้ทั่วถุงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีก ประมาณสักเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเชื้อมันจะเดินหรือเปล่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาดูผลกันครับ ครับนี่ครับเชื้อเริ่มเดินนะครับเชื้อได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วครับผม นี่ครับ เราจะเป็นสีขาวๆนะครับผม นี่ครับเชื้อไตรโคเดอร์มาครบเจ็ดวันแล้วครับ นี่ครับเชื้อเดินดีครับสีเขียวนะครับ อ่าเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะ มาทำวิธีการใช้นะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อตัวนี้ก็รักษาป้องกันโรครากเน่านะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับหัวเชื้อหาซื้อได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณครับ